เสียงหมาหอน เสียงคนเลื่อยไม้ หรือเสียงครางที่ได้ยินจากเครื่องบินก่อนออกตัวของ Airbus โดยเฉพาะ A สามสองศูนย์ ที่ทุกคนคุ้นเคย ครั้งแรกหลายคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่พอรู้ว่าเป็นการทำงานปกติของอุปกรณ์ที่ชื่อว่า ptu Power Transfer Unit ก็ค่อยโล่งอกไปว่าเครื่องบินไม่มีอะไรทำงานผิดพลาด แล้วมันเกิดเสียงได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบ โดยจริงๆแล้ว ptu ไม่ใช่เครื่องยนต์ขนาดเล็กหรือปั๊มไฟฟ้าแต่อย่างใด แต่เป็นอุปกรณ์ที่คอยเชื่อมโยงระบบ hydraulic ของเครื่องบิน โดยเฉพาะระบบ Green และ Yellow เข้าด้วยกัน ก่อนอื่นต้องแยกก่อนว่าเครื่องบินจะมีระบบ hydraulic ทั้งหมด สาม ระบบ Green Yellow และ Blue โดย Green จะได้แรงดันมาจากเครื่องยนต์ฝั่งซ้าย ใช้ควบคุมอุปกรณ์ส่วนใหญ่ของเครื่องบิน เช่นล้อสำหรับตอนลงจอด เบรกหลัก และในส่วนของ Flight Control Yellow จะได้แรงดันมาจากเครื่องยนต์ฝั่งขวา ใช้กับอุปกรณ์บางส่วน เช่น ประตูห้องเก็บสัมภาระ ระบบเบรกสำรอง และบางส่วนของ Flight Control เช่นกัน โดยตัว Yellow จะมีลักษณะพิเศษก็คือมีปั๊มไฟฟ้าติดเข้ามาด้วย จึงสามารถทำงานได้แม้เครื่องยนต์ยังไม่สตาร์ทอยู่ และระบบสุดท้ายคือ Blue จะขับเคลื่อนด้วย Electric Pump โดยตรงก็คือปั๊มไฟฟ้า โดยไม่มีการผูกกับเครื่องยนต์แต่อย่างใด แต่ในกรณีฉุกเฉิน ระบบ Blue จะมี rat ram air turbine ซึ่งเป็นกังหันลมขนาดเล็ก ซึ่งกางออกมาได้ตอนเกิดภาวะฉุกเฉิน เพื่อสร้างแรงดัน hydraulic ให้กับระบบ Blue ใช้ควบคุมพวก Flight Control หลายๆส่วน และเป็นระบบฉุกเฉินสำรอง เมื่อระบบ Green และระบบ Yellow ดันมีปัญหาพร้อมกัน หน้าที่ของ ptu คือการทำให้แรงดันของสองระบบ hydraulic Green และ Yellow มีความสมดุลกัน โดยถ้าระบบใดระบบหนึ่งมีแรงดันตก ที่ความแตกต่างกันเกิน ห้าร้อย พี เอส ไอ ตัว ptu จะทำการหมุนไปหรือกลับอย่างรวดเร็วแบบ bidirection เลย ก็คือสามารถส่งจากแรงฝั่ง Green ไป Yellow หรือ Yellow กลับมา Green ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ระบบ hydraulic ของฝั่ง Yellow ทำงานแค่ฝั่งเดียว ก็คือเครื่องยนต์ฝั่งขวาจะทำหน้าที่ส่งแรงปั๊มไปยังระบบ Yellow ซึ่งแรงดันของระบบ Yellow จะสูงขึ้นไปแตะที่ราวๆ สามพัน พี เอส ไอ และแรงดันดังกล่าวก็สูงเกินกว่า ห้าร้อย พี เอส ไอ จากระบบ Green จึงทำให้แรงดันฝั่งของ Yellow เนี่ยส่งเข้าไปยังอุปกรณ์ที่ชื่อว่า ptu จากพอร์ตด้านบน โดยมันจะเข้าไปหมุนกังหันอยู่ภายใน Impeller ฝั่งของ Yellow เมื่อกังหันฝั่งของ Yellow เกิดการหมุน ตัวกังหันเองจะต่ออยู่กับเพลา shaft ที่เป็นเพลายาวต่อไปยังกังหันฝั่ง Green และเมื่อกังหันฝั่ง Green หมุนตามแรงที่ส่งมาจากฝั่ง Yellow ก็จะทำให้เกิดสภาวะปั๊มเกิดขึ้นนั่นเอง นั่นหมายความว่ากังหันฝั่ง Green จะทำหน้าที่ปั๊มจนกว่าแรงดันจะเข้าสู่สภาวะคงที่ แต่ด้วยทว่าอุปกรณ์บางตัวยังมีการใช้งานแรงดันของไฮดรอลิกอยู่ จึงทำให้ ptu มีการทำงานติดๆดับๆเป็นจังหวะอย่างที่เราได้ยิน เมื่อเวลาแรงดันของทั้งสองระบบนั้นต่างกันเกิน ห้าร้อย พี เอส ไอ ซึ่งทำให้เกิดเสียงคลืดคลืดคลืดหรือเสียงเหมือนสุนัขหอน หรือเสียงเหมือนมีใครเลื่อยไม้อยู่ใต้ท้องเครื่องบินอย่างที่เราคุ้นหู ซึ่งเกิดจากการหมุนของอุปกรณ์ภายใน ptu ที่ว่ามานั่นเอง และสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ ptu ไม่ได้ใช้ระบบไฟฟ้าเลย มันสามารถทำงานได้จากแรงดันของไฮดรอลิกโดยตรง เพราะฉะนั้นถึงแม้ระบบไฟฟ้าในเครื่องบินจะไม่ทำงาน ptu ก็ยังสามารถทำงานเพื่อช่วยรักษาสมดุลของระบบไฮดรอลิกภายในของเครื่องบินได้ ด้วยการใช้ระบบ Mechanics เท่านั้น แน่นอนว่าปลอดภัยหายห่วงได้เลย ยกเว้นแต่ว่าเครื่องยนต์จะดับคู่นะ อันนั้นก็ต้องไปพึ่งระบบไฮดรอลิก Blue แล้วแหละ โดยมันใช้กังหันจิ๋วๆปั๊มแรงดันไฮดรอลิกแทนนั่นเอง
On push button on the emergency electrical panel to extend the rat.
หลายคนก็คงจะสงสัยต่อนะว่า แล้วแรงดันไฮดรอลิกของเครื่องบินจะไม่เท่ากันตลอดเลยเหรอ เวลาเครื่องบินก่อนจะออกตัว ถึงได้ยินเสียง ptu ทำงานทุกรอบเลยตอนที่ขึ้นไปนั่ง นั่นก็เป็นเพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าว เครื่องบินจะอยู่ในช่วงของ Taxi Driving โดยกัปตันเขาจะเปิดเครื่องยนต์ให้ทำงานเพียงตัวเดียว อาจจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาตัวเดียวก็ได้ ก็เป็นไปตามกฎของสายการบินนั่นแหละ อีกทั้งยังเป็นการช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงขณะที่เครื่องอยู่บน runway อีกด้วย เมื่อเครื่องยนต์ทำงานเพียงข้างเดียว เครื่องบินจึงจำเป็นจะต้องใช้ ptu เพื่อถ่ายแรงดันจากระบบไฮดรอลิกหนึ่งไปยังอีกระบบหนึ่ง ที่ไม่ได้มีปั๊มจากเครื่องยนต์คอยช่วย ย้ำว่า ptu ทำหน้าที่ส่งผ่านแรงดันไฮดรอลิกเท่านั้น ไม่ได้เป็นการถ่ายโอนน้ำมันไฮดรอลิกจากระบบหนึ่งไประบบหนึ่งแต่อย่างใด และถึงแม้ตัว Boeing หรือเครื่องบินรุ่นอื่นๆเองเนี่ยก็มี ptu เหมือนกัน แต่การออกแบบอุปกรณ์นั้นไม่เหมือนกัน จึงไม่ได้ทำให้เกิดเสียงดังที่เป็นเอกลักษณ์แบบใน Airbus โดยเฉพาะ A สามสองศูนย์ ที่เราได้ยินกันนั่นเอง และหวังว่าคลิปนี้จะช่วยคลายความสงสัยเพิ่มเติมได้ว่าเสียงคลืดคลืดที่อยู่ใต้ท้องเครื่องบินนั้นเนี่ยเกิดจากอะไร แต่ก็เชื่อว่าแทบทุกคนก็พอจะทราบกันมาแล้วว่าเป็นการทำงานปกติของอุปกรณ์ตัวหนึ่งใต้ท้องเครื่องบิน ก็คือ ptu นั่นเอง แต่อาจจะไม่ได้รู้ไปถึงว่า แล้วทำไม ptu ถึงสร้างเสียงแบบนี้ออกมา ดังนั้นผมจึงคิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากขึ้นครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมใดๆก็สามารถมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ ไม่อยากพลาดสาระทางวิศวะอะไรอีกก็อย่าลืมกดติดตาม Jninspiro กันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ